เป็น Animation Project นะครับเป็นสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ของกรุงศรีนะครับภายใต้โปรเจกต์ที่เราเรียกว่าเรื่องเงินเรียนง่ายนะครับก็คือเป็นการให้ความรู้นะครับกับน้องๆนะครับในเรื่องของทักษะ และวินัยทางการเงินนะครับซึ่งเป็นโครงการที่กรุงศรีเองเนี่ยได้มีการดำเนินการมากว่า 5 ปีแล้วนะครับซึ่ง 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับผลตอบรับที่ค่อนข้างดีมากนะครับเราสามารถเข้าถึงน้องๆในชั้นประถม 4 ถึงประถม 6 เนี่ยกว่า 21,000 คนนะครับเข้าถึงโรงเรียน 411 โรงเรียน ซึ่งรวมถึงโรงเรียน 9 โรงเรียนในสปป.ลาวนะครับการออกแบบแอนิเมชันชุดใหม่เนี่ยนะครับมันเป็นการประยุกต์นะครับการดำเนินกิจกรรมด้าน CSR ของแบงค์เนี่ยให้เข้ากับ ยุคของ New Normal มากขึ้นนะครับแทนที่เราจะไปลงพื้นที่ที่โรงเรียนนะครับเราเองก็ได้จัดนะครับเป็น 4 ตอนนะครับในเรื่องทักษะสำคัญในการออมนะครับในการเสริมสร้างวินัยทางการเงินให้กับน้องๆนะครับแล้วเราก็มี 1 ตอนโดยเฉพาะในเรื่องของการป้องกันตัวเองนะครับจากโควิดในพื้นที่บริเวณโรงเรียนครับเราคาดหวังว่านะครับสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ของเราเนี่ยนะครับมันจะนะครับเข้าถึงนะครับกับน้องๆนะครับมากกว่า 1 ล้านคนนะครับที่อยู่ภายใต้นะครับการดูแลของกสศ.นะครับและก็สพฐ.นะครับซึ่งโรงเรียนในสังกัดของสพฐ.เนี่ยนะครับมีมากถึง 28,000 โรงเรียนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความร่วมมือและพันธมิตรนะครับของทั้งสององค์กรเนี่ยจะทำให้เราสามารถเข้าถึงนะครับน้องๆมากกว่าที่เราลงพื้นที่กิจกรรมนะครับอันนี้คือประโยชน์ในการที่เราผลิตนะครับ สื่อ การเรียนรู้ออนไลน์ในโปรเจกต์นี้ครับก็จะกลับไปประเมินนะครับถึงผลลัพธ์นะครับแล้วก็คือผลประโยชน์นะครับต่อน้องๆแล้วก็คืออาจจะมีการผลิตเพิ่มนะครับใน episode ต่อๆไปเพราะ4 episode ที่เรานำเสนอวันนี้นะครับมันเป็นแค่ basic นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องทักษะ หรือความรู้ทางการเงินนะครับสำหรับน้องๆประถมเนี่ยมันมีอีกหลายๆมุมนะครับหรือหลายๆด้านปัจจุบันเนี่ยกรุงศรีได้ดำเนินกิจกรรมในเรื่องการให้ความรู้ทางการเงินเนี่ยใน2ระดับก็คือน้องๆชั้นประถมนะครับแล้วก็น้องๆในระดับมหาวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระดับมัธยมต้นมัธยมปลายก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยต้องเรียนว่าเราโฟกัสนะครับใน2กลุ่มก็คือประถมปลายแล้วก็ระดับอุดมศึกษาครับได้พันธมิตรที่ดีนะครับทั้งกสศ.และก็สพฐ.เนี่ยนะครับก็คือหลังจากที่เราได้มีการนำเสนอโครงการนะครับมีการ launch project ไปแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการประเมินว่าผลลัพธ์นะครับว่าเด็กเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับในเรื่องของวินัยทางการเงินเป็นอย่างไรนะครับแน่นอนเพื่อที่จะกลับมาปรับปรุงนะครับแล้วก็อัปเดตนะครับในเรื่องของสื่อการเรียนการสอนของเราต่อไปครับ